มีชื่อบักเอนะอีกตัวหนึ่งชื่อเอด้วย อ้นเช็คให้หน่อยได้ไหมไอตัวที่ยิงเองอ่ะชื่ออะไร
คนไม่ได้ตาย
ตอนแรกอ่ะ
โอ้โหโคตรนานเลย
ไม่ได้ตายไงโดนสไน จะได้รู้ว่าถ้าไอเอมจะเหลืออีกตัวนึง
เอา
อ้นครบเตียงก่อน
เจอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาไอ้เหี้ย
เอาแล้ว RPG มีไหมเนี่ย
RPG ยังไม่ได้เอามา
แทนที่จะมายิงไว้ด้วย จะอยู่เตียงมึงหมดเลย
รอซ่อมนั้นอะ
ระเบิดถังแตก
ไอคนชื่อแอลมันไปเล่นตรงนั้นแล้วเนี่ย
โดนยิงข้างบน
แตกแตกแตก
ข้างบนยิง ข้างบนยิง ข้างบนตรงรูอ่ะรูแตกอ่ะรูแตก
เข้าได้ เข้าได้เข้าได้เข้าได้
ยิงได้ไหม รูแตกเล็งไว้หน่อยข้างบนอ่ะ
ตาย
โกงแล้วมึงให้กูเอาธงออก
ไม่คนละธงกัน
เจ็บ
โอ้อยู่นู่นนะข้างหลังนู่น
เออมาด่วนเลยตอนเนี้ยผมคุมหน้าบ้านหมดแล้ว
เลยกูตายอยู่
เข้ามาเข้ามา
แอลตาย
มึงเคลียร์ระเบิดรอเลยเคลียร์ระเบิด
ไอคนชื่อแอลมันไป
ไม่ต้องเคลียร์ระเบิดเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอเคโอเค
ระเบิดข้างในรอเลยเคลียร์รอก่อน
โอ้ยเหี้ยของไขเต็มเลยเว้ย
คนชื่อแอลไปเล่นตรงนู้นแล้วเนี่ย
แอลอยู่ในบ้านแอลภาษาไทยอะ
โอเคเดี๋ยวพี่งั้นพี่กลับมาละ
เฮ้ยต้องมีคนดูของนะมันรู้มันเห็นของแล้วนะ
เดี๋ยวพี่เข้าจุด
อ้ำดูฝั่งนั้นไว้ดูฝั่งนั้นไว้พี่ แตกไหม
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
พีเตอร์มายิงฝั่งนี้มายิงฝั่งนี้
เอาเลยเออ
โอเค
เดี๋ยวผมจะเข้าฝั่งนี้
ไป
เลยตรงไหนยิงมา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 แล้วมาแล้ว
โอ้อีเหี้ยไม่งยิงอัดหน้ากูเลย
ไอออฟขอบกำแพงด้านขวาสุดเลย
ใกล้ๆบ้านนี่เหรอ
อยู่
ตาย
นอกบ้านติดกำแพงขวาสุด
สวยนั่นแหละ
ขวานิดนึง
ไอ RPG อยู่ไหน
ตรงที่เรายืนแต่เป็นฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวกูไปยึดธงให้
นอกกำแพงนะ นอกกำแพงนะ
พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้
อุ้ยไอ้เหี้ยวางระเบิดเอ้ยกำลังจะยิงมันออฟเอ้ยอ้นส่องไปมันอยู่ใต้ชั้นหนึ่งเลยมันกำลังเอาของอยู่ตรง
โอ๊ต ไม่ได้ไม่ได้พี่
ข้างล่าง
โอ๊ตนอนอยู่ใต้ถุนบ้านมัน
เอ้ยไอ้ออฟอ่ะหรือใครพี่
แม่ง
เออเข้า
วิ่งผ่านใคร
เอ้ย
มาอยู่เข้ามา
เมื่อกี้อ่ะ
เป๋
อยู่เข้ามาอยู่
ไม่ใช่มันอยู่ชั้นแรกเลยตรงที่แตกเลยข้างหน้าบ้านนั่นแหละกล่องปืนมันอยู่ตรงนั้นกันยิง
เข้ามาอยู่ ไม่ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
มันยืนอยู่เฉยๆนี่กูกำลังจะยิงมัน
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
ล็อกอยู่ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน
คนล็อกมาเข้ามาเข้ามาที่เหลือ เข้าเสือ
พี่เติ้ลพี่เติ้ลโอนหวยหน่อย
โดนยังไงล่ะกูตายอยู่
ที่เหลือเต้ยเข้ามาเต้ย
อยู่ตรงธง
เป๋ว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงจะตาย
เสือกว่าแม่งเข้ามาในเหี้ยไม่โดนระเบิดกูโดนระเบิดพ่อ
อยู่ตรงธง
ก็
เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้
โอเค
ไม่มีใครเข้ามาให้แล้ว
เอาโอนให้แล้ว เฮ้ยระวังมันหาย
เอ๊ะ
คาน
แล้วดูเตียงด้วยนะ
คานไปเทคโครงก่อน
เอา
ใครตายมันตายเหรอ เทคโครงแล้ว
กระเป๋า RPG หายว่ะ
มันเจ็บเข้าไปนั่นแหละ
มันดึงเข้าไปแล้วมันเก็บไปแล้ว
ใครมีเข็มมาไหม
เฮ้ย RPG ยัง
อะ
RPG ยิงได้ครบให้หน่อยครบให้หน่อย
ยิง
ยิงเลย
เข้าไปอ่ะเข้าไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์ข้างในก่อนแล้วก็ค่อย
โคตรอยู่ข้างใน
ไม่ตายไม่ตาย
ยิงอีกยิงอีก
ไม่ต้องเอาหรอกของ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วต้อง search ต้อง search ศพให้หน่อย search ศพให้หน่อย ศพอยู่หน้าบ้านอ่ะขวามือตรงนั้นอ่ะอ้ำ ตายตายเปิดประตูพังไว้เอ้าไอ้อ้วนเหรอไอ้เหี้ยอะไร
โอ้ยใครยิงกู ยิงกูทำไม โอ้ย ตาย ไม่เป็นไรช่างมันเล่นไป
เตียงอยู่ข้างบนเตียงอยู่ข้างบน
ข้างบนอ่ะ
ข้างบนเตียงข้างบน
เตียงอยู่ข้างบน
มีระเบิดป่ะมีระเบิดป่ะปาขึ้นไปเคลียร์ได้ป่ะ ข้างบนอ่ะ เต้ยมีระเบิดเหลือป่ะ
ไม่มี
นี่เอา RPG ดิมายิงเนี่ย
ยิงไม่ได้ยิงไม่แตก
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยนะ search ของแป๊บนึง search ของแป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้ว
อ้ามเข้าไปเลยอ้ามเข้าไปดักมุมอย่ารอตรงนี้
search ไปแล้วอ่ะ
ระวังขวาไอ้อ้ำอยู่ข้างบนเนี่ย
ดัก
เต้ยมีเข็มให้เต้ยเดี๋ยวชุบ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 
โอ้ว่า อ่าสุด
เอ้าหลุดไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้ว น่า เบื่อ
เข็มมาตรงพื้นนะอย่าขยับบ่อยอย่าขยับบ่อย
เฮ้ยดูเตียงหน่อยเด้อ
ดูอยู่ว่าเกิดเตียงอยู่นะ
จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ต้องยิงเนาะ
ขึ้นไม่ได้บันไดแตกหมดแล้ว พี่ยิงให้พังไปเลย
ยิงพังหมดเลย
เอา RPG มาหน่อยวะ
อยู่ไหน
วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปทิศ
จะรู้ได้ไหมเนี่ย
E ที่วิ่งไปทิศ E วิ่งไปทิศ
เว้ยแล้วมึงตายเมื่อ
E
ว่า
กี้ก็ไม่ถือมา
ผมไม่ได้ถือมา บอลเล่นก่อนไง เหยียบระเบิดอีก
อยากจะได้เคลียร์ออกจากธงมันอ่ะ กูเนี่ยแหละเหยียบระเบิดมัน
อยู่บนหัวอยู่บนหัวยิงได้ไหม
เอาปืนระเบิดน่ะยิงขึ้นไปข้างบนน่ะ เต้ยเข้ามาปืนระเบิดยิง
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
เห็นเตียงมันน่ะ
ตาย มาใหม่ตัวหนึ่งนะ มาเพิ่มมีคนเพิ่ม
นะ
ขึ้น
ฝั่ง
ครับ
ใหม่ขึ้นใหม่
ข้างนอกเหรอ
ข้างในข้างในข้างใน
ใช่ปะ
วิ่งอยู่รอบบ้านวิ่งอยู่รอบบ้านวิ่งอยู่รอบบ้าน
นั่นแหละถึงได้บอกให้ดักตามมุมมัน
วิ่งรอบบ้านทางอ้ำทางอ้ำ เต้ยเลือดเต็มยังเต้ย
ยัง มันวิ่งอยู่ซ้ายผมเนี่ย
ดักเลยไม่เป็นไรช่างมันเกิดก็ช่างมัน
ผมดักเนี่ย
เจอเตียงวะ
เลือดก็ไม่รีสักทีเว้ย
เตียงใครวะ2 วัน
ไปถึงบ้านแตกแล้ววะ
สถานการณ์เป็นยังไง หลุดไม่พักเลยตอนนี้
เออเอาเลยใช่ไหมน่ะ
ไอ้เหี้ย
อ้น
มันขึ้นไปไม่ได้
เออมัน
ฟาวได้ต้องวางแล้วฟาวอ่ะ
ให้มันยิงพังข้างบนนะพังไปเถอะ
ไม่ผมจะยิงฟาวฝั่งผมจะวางฟาวฝั่งนี้ก่อน
ใครหยิบบาเลต
และเองจะยิงฟาวทำไม
ที่จริงวาง ผม
ถามหน่อย
โอเค
นี่ตรงนี้นี่
ฟาวแล้วมันจะขึ้นได้ไหมมันจะยิงมันได้ไหม
ที่จริงยิงไปเลยฟาวอ่ะผมว่าสมควรพังไปเลยฟาวอ่ะ มันจะได้พังหมดไงเตียงมันจะได้พังไปด้วย
ตายบทเชียงราย
เดี๋ยววางหลายๆทางเลย
เฮ้ยเอาปืนไปดิเอาปืนมันไปเอาปืนไป
อุ้ยอีเหี้ยเซิร์ชศพผมหน่อยมี TNT
เออ
วางเลยเอาวางแบบให้เรียบเลย เอาให้ ไป
เฮ้ยอยู่ทางนี้ทางนี้แมวเซาฝั่งพี่ฝั่งพี่ยิงดิ เข้าไปซ้ายมือเลยซ้ายมือซ้ายมืออ้น
ไม่มีไม่มี ตายไหมวะ
ไปเข้า
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยเหี้ยขวามือขวามือมันดักขวามือ
เดี๋ยวเข้ามา
ตาย
ตายไหมตายไหมตายไหม
จะตาย ตายตาย
เออเข้าไปเข้าไปเข้าไปรีบเคลียร์
ตายไหม
ถอย
นั่นแหละ
ตายใช่ไหม
เข้าไปวางอืม
อยู่ขวามือ
กูก็จะตาย
เข้ามาเข้ามา
เอาเร็วๆ วางเรียงแม่งเลยทุกอัน อันนี้ไม่เอาเอาข้างในเอาข้างใน เอาข้างนอกตรงนั้นมันไม่มีอะไรนะ
ทำไมมันจะได้ยิงหมดไง
เฮ้ยใครอยู่เตียงใครอยู่เตียง
ไม่มี
เฮ้ยเสียงตีนเต็มเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ย้อนฝั่งนู้นมีระเบิดมือนะพี่
หืม
ฝั่งนู้นมีระเบิดมือในศพด้วยนะ
พังปะ
มีคนอยู่ข้างบนมีคนอยู่ข้างบน
เอามันลงมาเอามันลงมา
เฮ้ยมันขับรถ
ระเบิดมือ
ไป
ระเบิดมืออ่ะ
มันขับรถ
เอามันลงมาให้หมด
หนีมันขับรถหนีมันได้รถเราแล้ว
มึงเตรียมตัวลงมาได้เลยเพื่อน อู้ไอ้เหี้ยมุมเงยไม่ได้มุมเงยไม่ถึง
ถอดล็อกแล้ว เข้าได้ตามสบายแล้วมันเห็น ประตูข้างบนไม่เห็นนะจะวางก็วาง
บนข้างบน
ตรงไหนพี่เติ้ลตรงไหนจะวาง
วาง
C4
ข้างบนไม่รู้ยิงเสียง เอาเข้ามานี่นี่นี่มาวางนี่นี่นี่วางนี่นี่
จะให้วางแผ่นไหน ไหน
นี่
แผ่นนี้ใช่ไหม
เห็นไหมนี่เข้ามาอีกมันจะยิงหัวมึงอะนะ นี่วางแผ่นนี้นี่
นี่เหรอ นี่ใช่ไหม
แผ่นบนนี่นี่นี่หัวนี่นี่มันจะได้ปีนขึ้นนี่
นี่แหละวางพื้นนี่แหละ
วางไปเลย เออ
ตายข้างบน เหลืออีกตัวหนึ่งนะ ไอชุดคนรวยยังไม่เห็น
ไอชิบหาย ไปแล้วกู
เอ้ยไอ้เหี้ยแหลก เดี๋ยวอยู่ข้างบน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 
เดี๋ยวดูอีก
ข้างบนตรงนี้หลังประตูเนี่ย
ใช่ศพ ออฟวางอีกออฟ
หมดแล้ว มานอนอะไรตรงนี้
ตกมามันตก
เตียงหมดแล้วยังวะ
ไปดูเตียงก็ดีนะ
ไม่เตียงมันอะหมดยัง
เฮ้ยมีระเบิด
เหลือห้องนี้
เดี๋ยวมีระเบิด
เหลือห้องนี้ประตูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมีระเบิดมีสองลูกลบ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 
เอ้ยมีมอไซค์ไม่ได้ล็อกว่ะ
ไม่แตกว่ะ ขาดระเบิดมือลูกนึง
ไม่มีแล้วเที่ยงแล้ว
งานหมด
ไหนเอาดิเอา
นี่ เอามานี่ มีไฟแช็กไหม เอามานี่
เอาให้
ไหนไฟแช็ก
เอาทิ้งละ
เพียบ
ยืนเราทั้งนั้น
เพื่ออะไรเก็บปืนหน่อยก็ดี
เฮ้ยมันโดนลงมา หายไปจงหายไปเถอะเพื่อน เออหายไปหมดเลย โดดลง เฮ้ยกล่องหาย
ชุดมึงเยอะนี่
ไม่มีหายหรอกมันจะหายได้ไง หรือมันยิงพังแค่นั้นแหละ
กล่องไม่อยู่แล้ว
ไม่ใช่มันลากขึ้นรถเหรอ
อะไรบอก
ก็เป็นไปได้นะ
เออ
กล่องนั้นมันมี C4 กับของไข่ C4 C4 2 C4 4 ลูก
ขับรถไงเราขับรถเราไม่ได้ล็อกไว้ไงมันต้องดึงกล่องไปดิ
ไม่รู้ไงเฮ้ยไปดูกล่องตรงนั้นหน่อยดิ
ปีนยังไงมันทำไมปีนไม่ได้ไหมเนี่ย
มันไม่ได้เสียดายอยู่แล้ว C4 ไม่ใช่ของเราตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้ว
โอฟรี
เฮ้ย C4 เหลือแค่ชุดเดียว
เอามาใช้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เหลือแค่อันเดียวเหลือแค่อันเดียว ปัญหาคือไม่มีของขายอ่ะ
ยิงอยู่ไหนวะ วิ่งไถไม่เห็นมีสักตัว
โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยโดนดักกอง
ทำไมปีนไม่ได้วะ
ของใคร
กอง
โอ้ยเพิ่งมาไอ้เหี้ย
ครับผม
ขวาใช่ไหม
เฮ้ยอีกเยอะ สามตัว
ตายไหม
ตายผมตาย
โอ้ยเหี้ยลมก็บ่ลม
มันน่าจะไล่มาจากที่เอ็นเดียวมันน่าจะมาจากที่เอ็น
กบฏเชียงราย
ออฟอยู่ตรงไหน มาทำเตียงก่อนเนี่ยพี่ทำเตียงข้างบ้านมาแล้วเนี่ย คิดเอส
มันไม่เจ็บเหรอพี่อ๊อฟ
ไม่ ตายแล้ว
เออ
เออยิงตัวนี้ได้ตัวเดียวนี่
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ตรงไว้เดี๋ยวไปช่วยทำเตียง
เกิดไกล
โอ้ยลากไม่ทันในสัตว์เอ้ย
ได้หยิบเอ้ยปืนตรงนั้นแหละมี
ซ้ายซ้าย ซ้ายออฟซ้ายซ้ายพุ่มซ้ายพุ่มซ้ายมีซ้ายซ้ายเออพุ่มนั่นแหละขวาอีกขวาอีก ขวาเออ
เฮ้ยมีคน
ได้หยิบ
แต่ละพุ่มหน้าเองอ่ะมี
โอ้ยกระสุน10ลูกเนาะ
พี่เห็นคนไหมนั่นอ่ะ
เอาไปเอาพุ่มหน้าเองนี่ภาพใกล้ๆเออนี่แหละมีปืนพุ่มนี้พุ่มนี้ในกระเป๋า
ไหน
อะไรเดี๋ยวนะ รอมันไม่โหลดกระเป๋าแดง
ไหนพี่อ๊อฟคนอยู่ไหน
กระเป๋านี่หน้าพี่พุ่มหน้าพี่เอ้ยหน้าข้างเองข้างเองหลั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 งเอง
หาอยู่ไม่เห็น
SW SW ในพุ่มหน้าตัวหนึ่ง
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
วิ่งเดี๋ยววิ่งเข้าบ้านเลยนะ
วิ่งเลย
ครบบ้านก่อน
วิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้าน
เอาอะไรไหน
AQA
เห็นไหมตรงมุมอ่ะพี่ตายอยู่นะ เออนั่นแหละเอาปืนไป
ถือปืนไว้แม่งหมดนี่แหละ
เฮ้ย ข้างนอกไหม
เฮ้ย
อยู่ข้างนอกข้าง
ใน
เอาไหน
นอก
บ้านเข้ามาแล้ว
ไม่ได้
หืม
อยู่ข้างพี่ข้างพี่ข้างพี่
กำแพงชั้น
ข้างพี่
นี้นั่นแหละ
ข้างพี่ข้างพี่
เฮ้ยมีคนโดด ให้โดดอ่ะ
ข้างพี่ข้างพี่
ตายไอเอ
ไป
ข้างในเหรอ
ข้างในตายแล้วตายแล้วเคลียร์แล้ว
ไปดูธงไปดูธง
เหลือตัวร้อยนัดเมื่อกี้ เหลือร้อยนัด
ไปดูธงคนนึง
เฮ้ยเหลืออีกตัวนึงอีกตัวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูเฮ้ยอีกตัววิ่งข้างพี่ข้างพี่
ยัง
ชั้นพี่
เดี๋ยวข้างโอเค
ดักไว้ดักไว้ดักไว้ ข้างพี่เลยข้างพี่เลยมุมพี่เลยมุมพี่เลย
เดี๋ยวผมพันยานะผมจะพันยานะพี่อยู่ไปก่อนนะ
โอเค
ออฟมุมพี่ออฟมุมพี่
มุมไหน
มุมพี่มุมพี่มุมพี่นี่แหละนี่ออกข้างนอกนี่
ใจเย็นให้มันเข้ามาก่อนไม่ได้หรอก
นี่ อยู่ชั้นนอกดักไว้ดัก
เราเอาแค่ข้างในเราเอาธงไว้ก่อน
ใช่ให้มันเข้ามา
เออเรายิงมาข้างในดีกว่า
อยู่ฝั่งผมอยู่ฝั่งผมอยู่ฝั่งผม พี่เติ้ลฝั่งผม
เออเออ มันยิงข้างบนมันยิงอยู่
เอ้าเหี้ยเอ้ย
วิ่งไปวิ่งมาอยู่
ไปพันไปตั้งเยอะ ยอมมันโดดอีกแล้ว
มีคนโดดมีคนโดดมีคนโดด
ตัวไหน
เคลียร์
ผมเองผมยิงไงผมยิง
เคลียร์แล้วไหม
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมา
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
สวย
ตายพี่ตายตายตาย
เหลืออีกตัวนึง
พี่เก็บตัวมันเลยมันตายแล้ว
เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
ปืนผมกระสุนหมดแล้ว
อืม ตรงประตู
ไอ้เหี้ยเอ้ยตายตายพี่ตาย
เหลือพี่อ๊อฟ
มันก็โดนนะ
มันตายไหม
ส่วนผมหมดพี่อ๊อฟอยู่เฉยส่วน
ไม่ตายไม่ตายอยู่หน้าประตู
ตายไหมตายไหม
ผมหมด
ไม่ตายไม่ตายอยู่ประตูแรกแต่โดนพี่ยิงอยู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปผมไม่มีกระสุนถ้าพี่เสียจบเลยนะ
ไม่ผมล็อกตรงนี้
เดี๋ยวพี่เกิดใกล้รอก่อนล็อกไว้ล็อกไว้เออ
พี่อยู่ข้างใน เออพี่อยู่
มันอยู่ประตูแรกนะ
เฉย เดี๋ยวต้องผมขอไปค้าประกบก่อนต้มอยู่ไหนวะ
ไอ้วิ่งไปกล่องวิ่งไปกล่องวิ่งไปกล่องมันมานี่หมดแล้ววิ่งไปกล่องเลย
ใช่ไหมเนี่ย
ขอไปล้างตะกบก่อน
ใช่มันมาหยิบปืนอยู่กล่องอยู่
ใช่ใช่ เออวิ่งเอากล่องวิ่งเอากล่องกล่อง
ที่นี่โดนมาอีกแล้ว
เอาของในกล่องมาเล่นกับมัน
กล่องไปกล่อง ไปเอาวิ่งไปเอากล่อง
ไอ้เหี้ยนี่เตรียมอยู่ข้างบนนี่หว่า
แล้ว
มันอยู่ตรงไหนพี่อ๊อฟ
เฮ้ยรีบไปมันอยู่หน้าประตูหน้าประตูหน้าทางเข้า
ฮะ มันอยู่ข้างหน้าอยู่หน้าประตูหน้าประตู
เดินมาเดินมา
ทิศไหน
ทิศพี่เลยทิศ W
โอ้ ตกใจพี่เติ้ล
ที่
โอเคแป๊บนึง
ที่ W อ่ะประตูที่เราระเบิดเข้ามา
ระวังมันอยู่ประตูเลย
ตาย
สวย
ไอ้กบฏเชียงรายไหมตะกี้ ใช่ไหม
ฮะแล้วใคร
รู้นะนั่นแหละร้อยนัดอะร้อยนัดอะมีตัวเดียวร้อยนัดอะ
ไม่รู้ไปดูให้
พี่อ๊อฟบนหัวมี
ล็อกไว้นะล็อกไว้
พี่อ๊อฟบนหัวผม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ข้างบนดูให้
ลงลงบนหัว ผมไม่นี่ผมพันยาก่อนผมเจ็บ
ทำไมได้ยินเสียงมันวิ่งวะ
ไม่รู้มันเสียงมันเหมือนคน login เข้ามา เนี่ยโดดลงมาแล้วน่ะ
ตาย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 
เอวะ
ต้องล็อกตรงนี้ว่ะ
มันเที่ยงคืนเหรอ
ยัง อีก6 นาทีอีก6 นาที อีก6 นาทีรอทุบเลย
โอ้เวียน
ล็อกไว้นะเดี๋ยวผมล็อกข้างบนแป๊บนึง ดูไว้เดี๋ยวผมล็อกข้างบน
โอ้
กี่นาทีวะ
มีใครไปหยิบปืนมายังอ่ะ
6นาที 6นาที6 นาทีมันเกิดแล้วมันจะเกิดแล้ว
ฮะ
มันจะเกิดแล้วแป๊บนึง ตาย
เฮ้ย
ตาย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 ข้างบนตาย
โอเค
เออ
ไอ้ดีแล้วกูจ่อไว้แล้วไอ้สัส
จองไว้เลยใช่ไหม
เออ
ขึ้นเลือดเมื่อไหร่เอาเลย
ขึ้นเลือดเมื่อไหร่แล้วเอาเลยสัตว์
เอาลุยเอายัง
13 วิ12 11 10 9 8 7 6 5 4เองเล็งไว้นะ3 2 1 0แนวแนว
เรียบร้อยทุบดิ
เอาขึ้นแล้ว
ปิ๊กซ่อมรถก่อนปิ๊กปิ๊กซ่อมรถก่อนเส้นขาวปิ๊ก
เรียบร้อยรีบขึ้น
เส้นขาวที่ W บ้านมึงอะ
จบไหมล่ะจบไหม
พี่ผมหายไปแล้วเอาทุบต่อสิครับรออะไร
ตบไปคนหนึ่ง อย่าทุบธงนะ
จอดรถซ่อมก่อนปิ๊ก รถว่างปะนั่นน่ะ ข้างล่างสุด
เจอค้อนอีกเสร็จกูอีก
เสียงนักลือ
ทำความสะอาดให้เขาหน่อย
รับบริการรื้อถอนบ้าน ตกแต่งบ้านในบ้านฟรี
ปิ๊ก
เออโอเค
ปิ๊ก
โอเคล็อกแล้วตรงนี้ผมไม่ต้องห่วงเข้าไม่ได้แล้ว
โอเคงั้นผมหยิบปืนดีกว่า
นี่ข้างหลังมึงนี่นี่ปิ๊กมันจะมานี่
เอาเหรอเอาได้
ไอ้เหี้ยเบ้อเร่อเลยมันแตกไงฝั่งนี้
ดูอะไร เอาเหรอ
เออ
แอบหลังรถแล้วกัน
เอาล็อกไว้แล้วสองรถ เอ้ยเซิร์ฟสลีแล้วนะ
มันอยู่ไหนพี่เต้
ไม่รีก็เล่นอยู่นี่แหละ
พี่เต้มันอยู่ตรงไหนพี่
ซ้าย หน้าประตู แต่เสียงมันเงียบไปนะตอนนี้
ผมใช้สายฝนบังกำบังแต่ว่าหน้ามันไม่มีเสื้อผ้าตัวเปล่าๆอ่ะ เรามีมันไม่มีเสียง
ระวังไอ้ตัวไกลมันจะส่องเข้ามายิง
ตัวใครกินเราอยู่แล้วพี่
มันไม่ใช่ตัวไกลหรอก
เออ
เป่าอะไรวะเนี่ย
พี่เต้นออกไปดิ
เป่าชุด
นั่นไง
ออกไปอยู่ซ้ายมือโอ้ย
เหี้ย มันมาปุ๊บไล่ยิงเราหมดทุกคน
ผมยิงเข้า
อืม
เอาลังที่ไข่นี่ไปก็ได้
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย อุ้ยแม่งเอ้ยมันออกมันมาทางประตูแต่
เฮ้ย
เดี๋ยวปาระเบิดออกมา นี่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ผมตาย
เหี้ยเอ้ย
เอ้ย
อุ้ยพี่โดนพี่โดน
เหลือใครไหมเนี่ย
ตายหมด มันเจ็บมันเจ็บน่าจะเจ็บมันกระเพกอยู่มันกระเพกอยู่
โดนระเบิดเข้ามาเลยเป็นไง
กระเพกมันกระเพกมั้ง
พี่โดนตายคากันระเบิด
ตายไอ้เหี้ยไอ้ ไม่มีปืน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ปืนอยู่ในรถ
กี่ตัว